รถตู้ดีเซลที่น่าเล่นที่สุดต้อง Nissan Urvan NV สามห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ค่ะ กับโปรโมชั่นจัดราคาพิเศษให้ลูกค้าเลยจากราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แถมเบาะ วี ไอ พี สามแถว แถมผ้าม่านรอบคันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะสำหรับ Nissan Urvan นะคะ บอกเลยว่าน่าเล่นมากๆ รูปลักษณ์รูปโฉมของเขานะคะ ได้แบบว่ามาแบบรูปโฉมใหม่เลยนะคะ ฉะนั้นใครที่กำลังมองหารถตู้นะคะ ที่ไม่อยากตกเทรนนะคะ ต้อง Nissan Urvan รุ่นนี้เลย เขาได้ทั้งเป็นเครื่องดีเซลด้วยนะคะ เน้นความประหยัดนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะ ดูแลรักษาง่าย Nissan Urvan นะคะ หน้าเขาจะฉีกออกอย่างนี้นะคะ เป็นตัวโลโก้หน้าใหญ่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตกแต่งมาด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็ไฟนะคะ ไฟใหญ่นะคะ เวลามองออกท้องถนนนะคะ จะเห็นชัดเจนมากค่ะ แล้วคันนี้นะคะ เต๋าแถมมาด้วยนะคะ ตัวนี้ไฟสปอตไลท์นะคะ สีขาวสวยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะคะ แถมเบาะใหญ่ วี ไอ พี ไปเลย เบาะใหญ่สามแถวนะคะ นั่งสบายอเนกประสงค์ด้วยค่ะ ให้อุปกรณ์นะคะ ภายในนะคะ ใส่มาให้ลูกค้าด้วยแล้วนะคะ นี่อุปกรณ์นะคะ สีส้มๆเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะว่าเป็นอะไรเนาะ แล้วก็กุหลังคามาเรียบร้อยนะคะ พื้นข้างๆเป็นหนังหมดเลยสำหรับนะคะ คนขึ้นสะดวกสบายนะคะ อันนี้ติดเหล็กมานะคะ เพื่อให้เรานะคะ ได้พยุงตัวขึ้นสบายๆเนาะ นี่อย่างนี้เลยนะคะ Nissan Urvan นะคะ เป็นรถตู้ที่น่าใช้ เพราะว่าราคาถูกมากจริงๆนะคะ เอ็น วี สามห้าศูนย์ มีทั้งเครื่องดีเซลแล้วก็เครื่องเบนซินนะคะ แต่เต๋าแนะนำลูกค้านะคะ ควรจะเล่นเครื่องดีเซลนะคะ เพราะว่าเครื่องดีเซลประหยัดแล้วก็ทนทานด้วยค่ะ ภายในนะคะ เบาะหนังนะคะ แล้วก็ปูพื้นมาอย่างสวยงามเลยสะอาดสะอ้าน พร้อมที่จะไปรับแขกหรือว่าไปใช้ในครอบครัวได้เลยค่ะสำหรับใครที่อยากจัดไฟแนนซ์นะคะ Nissan Urvan ผ่อนเบาๆ สบายกระเป๋าเลยนะคะ ตัวนี้ผ่อนเพียงแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้กำลังสตาร์ทอยู่นะคะ เครื่องเงียบมากนะคะ เครื่องดีเซลนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ แถมให้ด้วยจอ Android นะคะ จอ Android แล้วก็เลขไมล์นะคะ เพียงแค่ เก้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเอง โอ้โห ใช้ยังไงก่อน ข้างหน้านะคะ นี่เลยนะคะ คนนั่งนั่งได้สองที่เลยนะคะ บางคันทำมาแบบ วี ไอ พี นั่งได้แค่ที่เดียว แต่สำหรับคันนี้นะคะ คนข้างหน้านั่งได้สามคนรวมทั้งผู้ขับด้วยนะคะ แล้วก็ข้างหลังไปกันได้ถึง สิบเอ็ด คนเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับ Nissan Urvan ที่เต๋าอยากแนะนำนะคะ บางที่ยังตั้งราคาอยู่ ห้าแสน กว่านะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ของโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ต้องย้ำเลยโปรโมชั่นของเต๋าลดเยอะจริงๆนะคะ จาก ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอ ง หน้าสวยไฟใสต้องจัดแล้วค่ะกับ Nissan Urvan นะคะ วันนี้นะคะ ราคาโปรโมชั่น สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครไม่จัดนะคะ พลาดแล้วพลาดเลยนะคะ เซลลูกเต๋าจัดให้ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สนใจ ทักมาค่ะ